ไอเริ่มเลยเริ่มก่อนเลย
ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักใช่ไหมครับโอเค
คุณ ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก ผม ชอบคุณ ก็บอกรักไหมแต่ไม่มีคำว่ารักไงมีคำว่าชอบ
Okay.
ผมไม่ผิดกติกา
ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก กินข้าวยังครับ
แม่ แม่ ครับ
พ่อน้อยใจอย่างเงี้ยพ่อน้อยใจ
เลย
พูดถึงรักเอาแค่แม่ ไม่ทันหมด ประโยคแรกมีแค่แม่แล้ว พ่อ
ถ้าอย่างนี้พี่สาวก็น้อยใจ
พี่สาวแล้วหมาเลยอะไรคืนแล้วครับคืนแล้ว